สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูโบ
ครูเฟิร์น
และครูนาค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของอิทธิบาทสี่ค่ะ อิทธิบาทสี่หมายถึงบาทฐานแห่งความสำเร็จ ผู้หวังความสำเร็จต้องทำตนให้สมบูรณ์ด้วยสิ่งที่เรียกว่าอิทธิบาท
ประกอบด้วย หนึ่ง ฉันทะ สอง วิริยะ สาม จิตตะ สี่ วิมังสา
ฉันทะ หมายถึงความพอใจรักในสิ่งที่ทำ ถามตัวเองว่าอยากทำอะไร และศรัทธาในสิ่งที่ทำ
วิริยะหมายถึงความเพียร ขยันหมั่นเพียร ให้เวลาและฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้น
จิตตะ ความตั้งใจ เอาใจใส่ในสิ่งที่ทำ หน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด และไม่ไปก้าวก่ายหน้าที่ของผู้อื่น
และสุดท้ายวิมังสา การพิจารณา วิเคราะห์และปรับปรุง ทบทวนสิ่งที่ได้คิดได้ทำมาว่าเกิดผลอย่างไร เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น
ตัวอย่างนะคะ หนึ่ง ฉันทะ คือ นักเรียนที่มีฉันทะในการเรียนจะมีความกระตือรือร้นและตั้งใจเรียนมากขึ้นค่ะ
สอง นะคะ วิริยะ นักเรียนที่มีวิริยะจะขยันอ่านหนังสือ ทำการบ้าน และพยายามแก้ไขจุดอ่อนของตนเองค่ะ
สาม จิตตะ นักเรียนที่มีจิตตะจะตั้งใจเรียนไม่เล่นมือถือในห้อง และจดจ่อกับการศึกษา
สุดท้ายนะคะ วิมังสา นักเรียนที่มีวิมังสาจะทบทวนข้อสอบ วิเคราะห์จุดผิดพลาดและแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูโบ ครูเฟิร์น
ครูนา
ก็ขอจบเนื้อหาบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ